เออ เออ ถ้างั้น สวัสดีครับ อยู่ผม anime so p อีกแล้ว ในตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยทำไมผมถึงแต่งตัวแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมโดนท้ามาแล้วครับ ตั้งนานแล้ว จากช่องนี้แหละครับ เป็นกับดักดวงนะครับ แต่ตอนนั้นผมทำไมผมเพิ่งมาทำตอนนี้ เพราะว่าผมไม่รู้สิ แล้วผมไม่อยากปล่อยไว้นานนะครับ เพราะว่าเป็นเดือนแล้ว แต่ผมอยากจะบอกอย่างก็คือผมไม่รู้ว่าจะเต้นยังไงดีแค่นั้นเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับ เกี่ยวกับการทำคลิปต่อไปของผม ตอนนี้พื้นที่โทรศัพท์ผมมันจะเต็มอยู่แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสามารถทำคลิปได้แค่หนึ่งนาทีสองนาทีเท่านั้น แต่ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมนั้นก็ไม่ได้มีราคาอะไรหรอกครับ แต่ผมจะทำคลิปได้แค่หนึ่งนาทีสองนาที และอีกอย่างนะครับผมขอต้องขอโทษนะครับ คุณมินิเกมเมอร์ ที่ผมเล่น game ยิงปืนให้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พื้นที่ผมมันจะเต็มแล้ว และสเปคโทรศัพท์ผมมันก็ไม่แรง มันรองรับ game ยิงปืนไม่ได้นะครับ ผมต้องขอโทษ ผมต้องขอโทษนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณมิกเกมเมอร์ ผมอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเข้าไปใน YouTube แล้วเห็นหน้านี้ และกดเข้าไปที่ตรงนี้ และกดเข้าไปที่รูป game แล้วก็เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เข้าไปกดติดตามไว้ พอเรากดติดตามแล้ว เราก็กลับไปดูคลิปของเรา แล้วก็มันจะขึ้นข้อมูล game อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมมาบอกคุณแค่นี้แหละ ว่าผมไม่เห็นข้อมูล game อยู่ใต้คลิปคุณ คุณผมเลยแนะนำให้ไปกดติดตามตรงนั้นไว้นะครับ ถ้าเรากดติดตามไว้แล้ว คนอื่นก็จะเห็นนะ คลิปเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะพูดแค่เท่านี้ครับ บายนะครับ